ເຮົາກໍຈະມາບອກເຈົ້າຖິ່ນນະຄະ ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ Meeto ຈະພິສູດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. นี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີມືມາກາບສະບາຍດີເນາະ ກໍສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Meeto AKHA Girl Channel. ຕອນນີ້ Meeto ເປີດຄລິບຢູ່ລະຫວ່າງທາງທີ່ Meeto ກຳລັງຍ່າງໄປນາຂອງຕົວເອງເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າມື້ນີ້ຄືເຮົາຈະມາບູຊານາ ຫຼືວ່າເຮົາຈະມາເຮັດຕົ້ມໄກ່ກິນຢູ່ນາ ເພື່ອຈະບູຊາໃຫ້ເຂົ້ານາຂອງເຮົາງາມທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ຕອນນີ້ຄື Meeto ເຈີອຸປະສັກໃນການຍ່າງໄປເນາະ ก็คือไม่รู้จะไปยังไงค่ะ ดูค่ะ แล้วก็ฉันใส่รองเท้าแตะนะคะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะคะ ดูก่อน น่ากลัวนะคะเนี่ย ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ຄື Meeto ມາຮອດຖຽງນາແລ້ວ ແລະເຂົາເຈົ້າກໍຕົ້ມໄກ່ເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ สุกแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้คือเรามาทำพิธีบูชาข้าวนาของเราให้มันสวยเขียวงามนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นบรรยากาศนะคะ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆของวันนี้นะคะ ที่เดิมค่ะ อยู่นาเนาะ โอ้ ฝนเริ่มตก เริ่มมาอีกแล้วฝน เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ ต้มข้าวเปียกตามเคยเนี่ย คุณแม่ค่ะ ถ้าโถพะดงหัวเสีย
ມື້ນີ້ກິນໄກ່ເດີ
ໂຖພະດງຫົວເສຍ ໂຖ
ມື້ນີ້ມາກິນໄກ່ຢູ່ຖຽງນາເດີ
นี่นะคะ นะครับท่านผู้ชม ໄກ່ສອງໂຕ ຄືເຂົາເຈົ້າມາກ່ອນນະ Meeto ໄປວຽກມາທ່ານຜູ້ຊົມ. โอ้โห ฝนมาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ดูสิ ເຫັນບໍ່ ມືດຄຶ້ມເລີຍ ມາແຕ່ທາງເມືອງໆເນາະ. ຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຈະມາບອກເຈົ້າຖິ່ນนะคะ เจ้าถิ่นที่เป็นแบบคนดูแล ที่เป็นผู้ดูแลนาของเฮาเนาะ ຄືເທື່ອແລກ Meeto ກໍເຄີຍພາທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນມາບ່ອນນີ້ເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍຈະເປັນເທື່ອທີສອງ ແລ້ວກໍຍັງມີອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
<laughs> ขอเมียเบือเลยดิและเลย นี่ท่านผู้ชม เขาจะต้มข้าวเปียกนั่นนี่เนาะ แช่มาแช่มาต้องได้ต้มตลอดตลอดแหละ เบิ่งทรง นี่จะเป็นการต้มแล้วนี่เลย เพียเลย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อ กินข้าวเด้อทุกคน อันนี้จะเป็นอาวเนาะ แม่ นี่จะเป็นหลานๆ น้องเขย โอเคท่านผู้ชม และบ่วงของเฮาบ่พอ มีแต่สองก้าน ก็เลยว่าเฮาจะใช้วิธีนี้ ก็คือสมัยแต่ก่อนเฮาก็จะใช้แบบนี้แหละท่านผู้ชม เบิ่งว่าได้ผลหรือบ่เนาะ หรือว่าเฮาจะใช้ใบของซานี่ก็ได้ ม้วนเข้าแบบซี้เด้อ นี่ก็สามารถเป็นบ่วงให้เฮาตักกินได้แบบนี้นะ นี่ หรือว่าเฮาจะใช้ตัวนี้เนาะ อันนี้คืออีแม่เป็นคนผลิตเนาะ ไปเบิ่งอีแม่ผลิตกันเนาะ ไม่สมัครเลยพี่น้อง นี่เลย ตักได้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆ ก็ตักได้นะ นี่ จะเป็นบ่วงของอาข่าเลย นี่นะ เฮาอยู่เด้อ กูจะไม่รู้นะ เฮาอยู่เด้อ เปล่าเลย นี่ บรรยากาศเนาะ ฝนตกแดดท่านผู้ชม
แซ่บเด้อ แซ่บ
แซ่บเนี่ย
เอามือจกเอาเนาะ
<laughs> มือจกเอา ถ้าจะรถดู เด้อท่านผู้ชมเด้อ มันจะพิสูจน์ให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ
จ้างลงไป
นี่แบบนี้นะคะ ว่าเจ้าใบนี้ก็ได้ ให้มือเป็นคนใส่เมื่อกี้เนาะ แบบนี้นะคะ อร่อยค่ะ
กินไก่ได้ กินไก่ได้
เพราะว่ามื้อนี้คือเฮามา คล้ายๆ คือว่าเฮามาสู่ขวัญนั่นแหละ เอิ้นว่าสู่ขวัญก็บ่ถูกเนาะ มาบูชาซะ ยาจ๋าแม่นเนาะ เขายกคุ้มเช คล้ายๆ คือมาบูชาหั่นแหละ บูชาให้ข้าวนาของเฮางาม ได้ข้าวหลายเนาะ แล้วที่สำคัญเด้อ ซี้นไก่มื้อนี้นะ ต้องให้กินบ่หมดกระแตท่านผู้ชม เอากลับเฮือนบ่ได้ บ่ดีเอากลับเฮือนเนาะ เจ้าถิ่นบ่อนุญาตท่านผู้ชม อันนี้ความเชื่อถือของชนเผ่าอาข่ามาแต่ดึกดำบรรพ์เด้อ คือเอากลับบ่ได้เนาะ ถึงว่ากินบ่หมดเฮาก็ต้องได้ถิ่มอยู่นี่แหละ แต่ว่าคิดว่าอาจจะกินหมดนำคนเฮาหลายเนาะ
มันกินได้
เฮายังจะมาอีกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าเทื่อนั้นแม่นเฮาแบบ ก่อนที่เฮาจะเกี่ยวข้าวท่านผู้ชม ก่อนที่เฮาจะเกี่ยวข้าวเฮาก็มาแบบเฮ็ดพิธีอีกเทื่อนึงเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ง่ายๆ คือเฮาได้เฮ็ดสามครั้งต่อปีเนาะ คันถ้าผู้ใดเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาหั้นแหละ ตอนนี้คือขอกินข้าวก่อนเนาะ เวลา โอเคท่านผู้ชมพวกเราก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็น้องก็กลับแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เคิมตัวก็จะขอกลับก่อนเนาะเพราะว่ามีเวียกที่ต้องเฮ็ดอยู่เฮือนแดเนาะแต่ว่าอีแม่กับน้าหน้าเขายังบ่กลับเทื่อเนาะตอนนี้เคิมตัวก็จะกลับแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมใครมักก็พ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็คันมักแล้วก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Meeto เด้อก็เป็นคลิปที่แบบ Meeto พามากินข้าวอยู่นาเนื่องจากว่าเป็นฮีตคองของชนเผ่าอาข่าเนาะ ใผเป็นชนเผ่าอาข่าอย่าลืมคอมเมนต์ใต้โพสต์เด้อ บอก Meeto แด่ว่าแต่ละบ่อนก็เฮ็ดจังนี้บ่ ซึ่งอาข่าจะเอิ้นว่า ยาจะเจอเนาะ ยาจะเจอ <laughs> คันถ้าให้แปลเป็นภาษาลาวก็ Meeto ก็บ่ฮู้เอิ้นคือกัน แต่ว่าเอาเป็นว่า คือแบบมาฆ่าไก่มากินอยู่นี่เพื่อเฮ็ดให้นาของเฮางามขึ้นเนาะ เข้าใจเนาะนั่น ง่ายๆ <laughs> พบกับ Meeto EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้สบายดี บ๊ายบาย